คุณสาธิธรถามว่าติดแบ็คลิสต์ถาวรมีวิธีไหนกลับเกาหลีได้บ้างคะ ของเคสคุณสาธิธรก่อนหน้านี้เราคุยกันหลังไมค์มาแล้วเนาะประมาณหนึ่งเนาะ ของคุณสาธิธรอย่างที่ตันแจ้งละค่ะว่าตอนนี้ ทางแฟนของคุณสาธิธรไปเช็คกับทางตม.ที่เกาหลีแล้วเนาะเช็คสถานะแล้ว ผลก็คือ เราติดแบ็คลิสต์ถาวร ซึ่งอันเนี้ยตัน ไม่ขอก้าวล่วงว่าทำไมถึงติดขนาดนั้นเนาะเดี๋ยวตันจะสรุปง่ายๆคือในเคสที่จะแต่งงานนะคะสิ่งที่จะทำให้มันง่ายขึ้นก็คือ1เราต้องจดทะเบียนสมรสนะคะมีเอกสารครบและที่สำคัญก็คือ อาจจะต้องมีบุตรด้วย มีบุตร ถ้ามีบุตรกับคนเกาหลีเนี่ยมันจะง่ายขึ้นค่ะแล้วลองให้สามีนะคะไปดำเนินการดำเนินเรื่อง ขออุทธรณ์หรือขอ พาเราเข้าไปเพราะว่า จะเอาแต่ลูกไปแล้วแม่ไม่ไปมันเป็นไปไม่ได้นึกออกใช่ไหมเรื่องนี้ อาจจะต้องให้ทางสามีอะค่ะเป็นคนเป็นดำเนินเรื่อง เอกสารทุกอย่างต้องมีใบ แจ้งเกิดของบุตรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้ามีบุตรถ้ามีลูกยังไงมันจะง่ายขึ้น แต่ไม่ได้หมายความว่าคือแบบ มันจะง่ายเหมือนแบบ โรยด้วยกลีบกุหลาบไม่ใช่นะคะเอกสารก็จะยุ่งยากอยู่พอสมควรแต่ว่าโอกาสมันจะมีโอกาสในการที่เราจะสามารถเดินทางเข้าเกาหลีได้อีกอ่ะ มันง่ายกว่าแบบอื่นๆถ้าเรามีบุตรแล้วนะคะเพราะว่าเกาหลีเนี่ย ถ้ามีบุตรยังไงเขารับรองบุตรได้อยู่แล้วแล้วถ้ารับรองบุตร และเอาแต่บุตรเข้าเกาหลีไปแล้วไม่มีแม่ไปมันเป็นไปไม่ได้อะเนาะ มันก็ต้องพาทั้งแม่ทั้งบุตรเข้าไปด้วย